สวัสดีค่ะ มาพบกับ jk วันนี้นะคะ เรามาแนะนำเป็นรถบ้านแท้นะคะ Honda city รถยนต์ปี ศูนย์สี่ ค่ะ ราคาเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน รถบ้านแท้ทรงสวยๆนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ พวงมาลัยพาวเวอร์ค่ะทุกท่าน แอร์เย็นสีสวยแบบเดิมๆเลยนะคะทุกท่าน ก็มีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะคะ ราคาย่อมเยาค่ะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท น่าใช้งานมากเลยนะคะ พาไปเที่ยวออกทริปได้สบายๆนะคะทุกท่าน ไปต่างจังหวัดได้วิ่งทางไกลได้สบายนะคะ ภายในกว้างขวางสวยหรูเดิมๆเลยค่ะทุกท่าน พวงมาลัยเป็น power เบาะหลังพับได้นะคะ แม๊คยางพร้อมใช้ค่ะ เอกสารครบพร้อมโอนนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยค่ะทุกท่าน สนใจคันนี้ไปดูรถไปทดลองขับกันได้ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ติดต่อโทรนัดกับผู้ขายล่วงหน้าได้โดยตรงนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน นัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเอง ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ เพื่อประโยชน์ของลูกค้าเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แอดมินขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ